สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผม ผมพ่อกับลูกนครซำอีสาน channel ครับ ออกหมายครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าจะพาพี่พาน้องออกหมายยิงปลาครับ เหลือเวลาเด็กก็ประมาณบ่พอชั่วโมงพี่น้อง มันก็สิประมาณสี่โมงแล้วครับเหลืออีก สี่ชั่วโมงนึงก็ได้ครับผม แต่ว่ามันสิค่ำซะก่อน ครับผมก็ก่อนสิออก ไปหาล่าก็ฝากพี่ฝากน้องสุภูทุกคนครับผม พอดีมาเบิ่งช่องใหม่เนาะครับเนาะฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งครับเพื่อบ่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามอยู่แล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม เอาครับพี่น้องมันสิค่ำซะก่อนครับผม เอาไปเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิได้แต้มบ่ครับมื้อนี้ เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม โอ้ถือโอ้ บ่ถือกว่าพี่น้องโอ้ปลาคอตัวบ่ใหญ่ไหมครับ เสียดายเด้อบัดนี้ ป๊าดนอนอ่างลาง <laughs> โอ้เฮ็ดจั่งใดเอา ยิงหยังก็บ่ถูก ตายตายตายแต่เสียดายพี่น้อง โอ้ยเบิ่งกันครับผม ยังบ่หนีพี่น้องเห็นอยู่แวบๆครับผม จะได้ซ้ำอีกบ่น้อยเนาะ โอ้ยไปครับพี่น้อง ตื่นตื่นตื่น คือเงียบเลยพี่น้อง ยิงไกลๆหนึ่งเลยโอ้ เอาผมเบิ่งก่อนครับผมโอ้ยฟ้าวโพดครับผมป่ามันอยู่นิ่งๆ โอ้ยขนาดปลาน้อยยังบ่ได้ยิงพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสายวิ่งครับผม <laughs> เอาครับผมยิงเดา ถือว่าได้พ่อมันครับพี่น้อง แต่มันหลุดแล้วครับผม ยิงเดาลงไปเลย พี่น้องครับผมแต้มที่สวยครับผม โอ้ย อยู่เลิกคุณพี่น้อง <laughs> ยิงเดาลงไปแล้วเห็นเงามืดๆครับผม เห็นเงาดำๆยิงสวนลงไปถึงเสียครับผม โอ้ติดตามกันครับผม จะยิงไปครับผมสามคำครับผม ตอนนี้ก็เริ่มสีค่ำแล้วครับ ติดตามครับผม ครับพี่น้อง สุดยอดครับ โดนครับพี่น้องโดนโดน เชือกวิ่งครับเชือกวิ่งครับ เชือกวิ่งครับ โอ้ติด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 ขออนุญาตครับผมขออนุญาตขออนุญาตเก็บปลาครับผม ของแล้วของแล้ว ครับผมพี่น้อง ลงไปได้ลงไปปลดครับผม พัน ไอ้ ต้นก่อไม้ยลาบครับผม พี่น้อง ใส่สวยแล้วผม สุดยอดครับผม ย่อมเปียกครับย่อมเปียกพี่น้อง แต่บ่ลงไม่ได้กินครับผมเสียวเสียวรุด พี่น้องใส่งามๆครับผม ใส่สวยๆตัวใหญ่ครับผม ติดตามน้ำกันครับผม ขออยากเก็บปลากับแต่งตัวครับผม ไปผม พี่น้อง ครับผมพี่น้องไปกันต่อครับผม ไก่คำแล้วพี่น้อง ไปรุ่นต่อว่าสิได้อีกจักแต้มบ่ครับผม คุณเหงาเลยพี่น้อง อยู่ว่าบ่ถือกเด้อ สายนิ่งครับผม ใส่สวยๆโอ้เพื่อตำมาโพดครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับผมคือบ่ บ่ถือกพี่น้องบ่ได้เรียกครับผมไปไป ไปเบิ่งกันไหมครับผม ถือกครับพี่น้อง ปลานิ่นหน่อยปลากาบุ ลองยิงเบิ่งครับผม เอาครับผมขอเก็บลูกดอกครับผม ครับผมพี่น้อง <laughs> เลาะครับผมเลาะ ตั้งแต่สี่โมง อันนี้มันก็สิประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งแล้วบ่ครับผม ตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง ครับผมตอนนี้กลับแล้วครับผมพี่น้อง บ่เห็นหยังแล้วครับผมบ่มีแสงแดดแสงหยังแล้วครับผม พาพี่น้องมาสรุปยอดครับผม นี่พี่น้อง สองตัว ใส่ใหญ่ๆงามๆครับผม แต้มสวยๆงามๆพี่น้อง หลังเลิกงานครับผมก่อนค่ำชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงนิดๆครับผม มีแต้มมีตัว ใส่สวยๆโอเคครับผม ได้แต้มงามๆมาฝากพี่ฝากน้องแล้วครับผม <laughs> ที่แรกนึกว่าสิบ่ได้หยังครับผม ตัวตัวนี้แต้มแรกนะครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวนี้เลี้ยวลงไปเรื่อยเห็นแต่ดำๆก็เลยยิงลงไปเบิ่งถือกอีดีพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ครับผมตัวนี้ลอยอยู่เทิงอยู่เทิงน้ำอยู่ครับ ก็บ่เทิงปานใดพอเห็นตัวครับผม ดึกลงไปก็ไปคลองมายาลาวครับผมมันได้ลง ยอมเปียกครับพี่น้อง เพื่อให้ได้แต้มมา เอาครับผมก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ครับผมก็ขอฝากพี่ฝากน้องที่เขามาเบิ่งคลิปใหม่ครับผม โอ้ผักขี้เหล็ก ที่เขามาเบิ่งคลิปใหม่ก็ขอฝากกดติดตามช่องครับผมกดไลค์กดแชร์ ครับผม ฝากกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดการแจ้งเตือนครับพี่น้อง ครับผมกับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผมขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามอยู่แล้วกันสุผู้ทุกคนครับผมทั้งในประเทศและนอกประเทศครับผม สุผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เว้าบ่เบิดนะครับผม ครับผมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ยอดขี้เหล็กพี่น้อง โอ้ยนี่ครับมื้อรุ่นกันบ่มานก็สินี่ครับผมแกงขี้เหล็กกำลังเป็นยอดหลายครับผม